Turn the magic on. To me, he said, everything you want's a dream away. And with
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอ บางใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมในส่วนของรถ crossover กลุ่มพรีเมียมนะครับ อันนี้จะเป็น Mercedes-Benz GLC นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ตอนนี้โฉมปัจจุบันเนี่ยจะมีด้วยกัน สาม รุ่นย่อยนะครับ รุ่นที่ หนึ่ง ก็คือจะเป็น GLC สามร้อยอี AMG Dynamic นะครับ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของรถ Plug-in Hybrid นะครับ ส่วนในรุ่นที่ สอง จะเป็นตัว GLC สองสองศูนย์ดี AMG นะครับ Dynamic อยู่นี้นะครับจะเป็นตัว GLC สองสองศูนย์ดี แล้วคันนี้มันมีความพิเศษตรงไหนผมถึงเอามาให้รับชมกัน ก็คือว่าคันนี้นะครับเป็นปีรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เจ้าของมือเดียวออกห้างนะครับ เข้าสู่ตลอดเช็คระยะทุกระยะนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นเลขไมล์แค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับป้ายแดงถ้าเป็นรุ่น GLC สองสองศูนย์ดี รุ่นนี้รุ่นน้องเล็กนะครับ ตั้งอยู่ที่สามล้านสามแสนแปดหมื่น
You make me feel like I'm alive again. Said I can't go on, not in this way. I'm a dream that died of light of day. Gonna hold up half the sky and say, only I own me. I feel my heart.
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขุมกำลังของรถยนต์คันนี้กันนะครับ GLC สองสองศูนย์ดี คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้แรงม้าที่ ร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ และแรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าพละกำลังกับรถ SUV ขนาดเนี้ยพอสมควรเลยนะครับ จะบอกว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งเลยนะ ง่ายๆเลยครับหนึ่งทนทานกว่าเครื่องเบนซินแน่นอนสองนะครับถ้าเทียบลิตรต่อลิตรเนี่ยเติมน้ำมันในในจำนวนลิตรที่เท่ากันดีเซลวิ่งได้ไกลกว่านะครับข้อ สาม นี่คือสำคัญมากเลย ค่า maintenance ถูกกว่านะครับเครื่องยนต์ดีเซลนี่ทนมากนะครับอีกมากนะครับไอ้นี่คือข้อดีของตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าเห็นรถไซส์ SUV ขนาดใหญ่ขนาดเนี้ยนะครับ ผมจะบอกเลยว่าอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรเนี่ยแค่ แปดจุดหก วินาทีเท่านั้นเองกำลังสูงสุดความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ทำได้ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ ถือว่าพละกำลังมหาศาลเลยสำหรับขนาดตัวรถคัน
Midnight, you come and pick me up, no headlights. Long drive could end in burning flames or paradise. Ooh, yeah. Fade into view. It's Been a while since I have even heard from you.
เดี๋ยวเรามาพบกับออปชันภายในกันมาดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้นะครับ ทาง Mercedes-Benz เนี่ย เขาออกแบบมาเลยนะครับว่าตัวคอนโซลเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นลายไม้สีดำ นะครับ เห็นลวดลายไม้ชัดเจนนะฮะ ทางด้านจอแสดงผลของผู้ขับขี่นะครับ เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะครับ ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ ถัดมาอีกหน่อยนะครับ จะเป็นจอมัลติมีเดียนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ และ Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้จะมีระบบล็อกความเร็วด้วยนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ เพื่อการปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ที่ง่ายและเร็วขึ้น ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าด้วยที่เป็น Benz Generation ใหม่แล้ว จะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ เก้า สปีดนะครับ รอยต่อของเกียร์เราแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เบาะคู่หน้าจะจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ เบาะค่อนข้างนั่งสบายนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของระบบปรับอากาศกันนะครับ ระบบปรับอากาศอันนี้จะเป็นระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลนะครับ แยกสองโซนซ้ายขวานะครับ อิสระ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ช่องลมให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ใหญ่สบายนะครับ มันจะเป็นรถ คอมแพคขนาด ห้า ที่นั่งนะครับ ของ Mercedes ผมมองว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ พวงมาลัยนะครับ เวลาขึ้นมานั่งแล้วลองขับดูผมว่ามันเหมาะ ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บสัมภาระของด้านหลังกันนะครับ ในตัว GLC สองสิบ D คันนี้นะครับ เบาะนะครับ ในส่วนของเบาะเราสามารถพับราบได้นะครับ คุณสามารถเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้เลย ผมถือว่า ถ้าเป็นรถคอมแพคขนาดนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างใหญ่นะครับ สะดวกสบายทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะห้องโดยสารกว้าง ตรงนี้ก็จะเป็นที่บังสัมภาระเวลาเราใส่ของไว้นะครับ
You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip plastic thing that you like.
นี้นะ ครับในเรื่องของออปชันในเรื่องของตัวรถที่ผมได้นำเสนอทางคุณผู้ชมไปนะครับอยากให้เห็นถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาของรถคันนี้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะ จี แอล ซี โฉมเนี้ยโฉมปัจจุบันเนี่ย บนโชว์รูมตั้งราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีรถคันนี้อยู่ที่เต็นท์คุณหญิงนะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับเลขไมล์ สี่พัน โล รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ กับราคาที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท พร้อมหรือยังครับ